แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่ตำบลภูฟ้าจังหวัดน่าน และที่นี่ก็ได้มีการเลี้ยงไก่มากมาย ที่น่ารักแบบนี้ แบบนี้ และก็แบบนี้ แต่ก่อนที่จะน่ารักขนาดนี้ มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง เราลองไปฟังปัญหากันเลยดีกว่า
มาอยู่บ้านนี่หนูบ่ฮู้หยังก็เลยหาไก่หาหยังมาเลี้ยง หามาเลี้ยงตามธรรมชาติของเฮาน่ะแต่ก่อนนี่บ่ฮู้พันธุ์หยังเป็นพันธุ์หยังแหละคือว่าเลี้ยงก็คือเลี้ยงไปเลยนี่
ผมจะบ่ฮู้วิธีการเลี้ยงไก่เลยจะเลี้ยงปล่อยนะครับวันเลยเขาเลี้ยงปล่อยนี่ลูกมันเกิดออกมาเนี่ยฟักเสร็จแล้วมาเลี้ยงนี่ลูกมันจะบ่เหลือเลยครับมันจะสูญหายไปหมดเลยเหลือแต่แม่ว่างเปล่า
โห ถ้ามันหนักขนาดนี้ แล้วพวกพี่ผ่านมาได้ยังไงกันครับเนี่ย
แต่ตั้งแต่น้องเกมมาช่วยที่โครงการดึงโครงการเขามาช่วยนี่ก็ฮู้เออพันธุ์นี่เป็นพันธุ์นี่
พอดีก็ได้หน่วยงานเข้ามาสนับสนุนแล้วก็มาช่วยแนะนำนะครับเนี่ยจะได้บ่คือมันตายเนี่ยจะได้นะครับผมก็เอาสิ่งนี้ไปทำไปปฏิบัติพอนะครับ
แล้วพี่เจมเป็นใครกัน และโครงการที่เขาว่ามันคือโครงการอะไรกันแน่
ครับผมธนิตคำแคว่นนะครับเป็นนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีพื้นที่จังหวัดน่านนะครับ
พี่คือพี่เจมส์ใช่ไหมครับ แล้วโครงการของพี่มันคือโครงการอะไรกันแน่
ครับผมเดิมโครงการของเรานะครับจากที่เราไปสำรวจข้อมูลเศรษฐกิจสังคมนะครับจากสิบเอ็ดชุมชนนะครับเพราะว่านำเข้าไก่จากนอกพื้นที่นะครับอยู่ที่ประมาณเกือบสองล้านกว่าบาทซึ่งอันนี้ก็จะจะเป็นโจทย์ที่เราจะนำเข้ามาทำในพื้นที่ว่าพื้นที่สามารถผลิตไก่ได้ไหมเพราะว่าในพื้นที่ไม่สามารถผลิตไก่ป้อนสู่ตลาดในพื้นที่ได้เลยต้องนำเข้ามาจากภายนอกแทบทั้งหมดเป็นประเด็นที่เรานำเข้ามาเป็นโจทย์พัฒนาในพื้นที่นี้เพื่อสร้างให้เกิดอาชีพในพื้นที่นะครับ
แล้วโครงการของพี่ทำอะไรกันบ้างครับ
ก่อนการเลี้ยงเราก็จะมีการตรวจฟาร์มซึ่งเราจะมีหน่วยงานภาคีเครือข่ายเช่นปศุสัตว์แล้วก็มหาวิทยาลัยในพื้นที่มทรและนาน่านนะครับลงไปตรวจแปลงของเกษตรกรในกระบวนการทำงานของเรานะครับก่อนการเลี้ยงแล้วก็ตอนเลี้ยงแล้วก็จนจนจบการขายเราก็จะมีนักวิจัยของเราลงพื้นที่แล้วก็พร้อมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายเข้าไปให้คำปรึกษาให้เกษตรกรตลอดระยะเวลาการเลี้ยงนะเมื่อเกิดปัญหาปั๊บเกษตรกรก็โทรมาคุยหรือประสานงานกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ได้เพื่อเข้าไปแก้ปัญหานะครับโดยจะมีหน่วยงานในพื้นที่เช่นปศุสัตว์จะมีคอยสนับสนุนพวกยาวัคซีนเพื่อป้องกันโรคอะไรต่างๆแล้วก็พร้อมที่จะเข้ามาทำงานร่วมกับเราซึ่งตอนที่เราลงไปทำงานนะครับเราก็จะมีการสอนวัดข้อมูลเก็บข้อมูลพวกชั่งน้ำหนักไก่นะครับจดบันทึกข้อมูลนะครับทำบัญชีครัวเรือนคล้ายๆกับบัญชีการขายนะครับเมื่อก่อนเกษตรกรหรือคือไม่มีการจดอะไรเลยแล้วก็เข้าไปสอนเรื่องการทำข้อมูลต้นทุนนะครับพวกต้นทุนวัตถุดิบอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงไก่แล้วก็กำไรระหว่างกระบวนการที่เราทำไปนะครับเราก็จะมีการแลกเปลี่ยนระหว่างตัวเกษตรกรเองกับตัวเกษตรกรนะครับสมมติว่าเลี้ยงไก่ไปแล้วหนึ่งเดือนกลุ่มเกษตรกรก็นั่งคุยกันว่าของตัวเองอ่ะเกิดปัญหาอะไรบ้างแล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างซึ่งกันและกันอันนี้ก็จะเกิดเป็นองค์ความรู้ของตัวเกษตรกรนะครับแล้วก็จะมีนักวิจัยคอยเสริมความรู้ทางวิชาการเข้าไปในกลุ่มจุดนั้นนะครับ
เอ และเห็นพี่เขาบอกว่าในพื้นที่มีการเลี้ยงไก่แต่ไม่รู้สายพันธุ์เหรอครับสรุปมันมีสายพันธุ์อะไรกันแน่ครับ
ครับปกตินะครับในพื้นที่มีการเลี้ยงไก่ก็จะเป็นพวกพันธุ์ไก่แจ้ไก่พื้นเมืองทั่วไปนะครับโดยไม่มีการเลือกพันธุ์ที่ดีแล้วก็ไม่มีการคัดสายพันธุ์อาจจะเป็นพวกพ่อผสมลูกหรือลูกผสมแม่อะไรไปทำให้เลือดชิดทำให้ไก่ไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็ไก่มีอัตราการตายที่สูงเมื่อช่วงฤดูฝนด้วยนะครับแล้วก็เข้ามาจัดการเรื่องพันธุ์ไก่ทำให้หนึ่งการคัดพ่อแม่พันธุ์การคัดพันธุ์เข้ามาส่งเสริมในด้านนี้ด้วยสอนความรู้ให้เกษตรกรทำให้ไก่ที่เราทำนี่คือจะเราจะทำไก่พื้นเมืองในในพื้นที่ซึ่งไก่พื้นเมืองในพื้นที่ก็จะมีความเด่นก็คือหนึ่งก็คือแข็งแรงทนทานโรคแล้วก็สามารถปรับตัวในพื้นที่สูงได้นะครับแล้วก็เลยเลยเลือกเอาใช้ไก่พันธุ์ไก่พื้นเมืองที่มีในพื้นที่นี้ครับผม
โอ้โห เพราะอย่างนี้สินะครับ เลยทำให้ไก่ดูอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ และผมอยากรู้ล่ะครับ ว่าพี่มีเคล็ดลับอะไร มีเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมอะไรกันแน่ ที่ทำให้ไก่แข็งแรงขนาดนี้
ในส่วนนวัตกรรมนะครับตอนนี้เราก็ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีที่เราขยายผลมาจากของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับที่เราไปทำบนพื้นที่สูงที่ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่อมก๋อยนะครับซึ่งที่นู่นสามารถประสบผลสำเร็จแล้วก็เราก็มาขยายผลสู่บนดอยที่อำเภอบ่อเกลือนะครับครับตัวนี้ก็จะเป็นเตาเผาแกลบนะครับซึ่งซึ่งใช้นวัตกรรมนี้คือเพิ่มอุณหภูมิลดความชื้นให้กับลูกไก่นะครับนี่ก็จะเป็นข้างในก็จะมีแกลบซึ่งแกลบเราก็จะหาได้ในพื้นที่ซึ่งมีมากอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับก็คือเราจะได้ออกแบบแบบนี้แล้วก็เราไปวางในห้องกกลูกไก่อีกทีหนึ่งนะครับก็คือเราจะปิดข้างๆของเล้าไก่อีกทีแล้วก็ยกเตาตัวนี้ไปวางซึ่งเตาตัวนี้ก็จะทำอุณหภูมิสูงขึ้นตลอดทั้งคืนนะครับความชื้นก็จะลดลงตลอดทั้งคืน ถ้าความร้อนมันสูงไปเราก็จะมีตัวนี้นะครับซึ่งจะเก็บพวกอุณหภูมิความชื้นนะครับของแปลงของเกษตรกรไว้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ว่าไว้เก็บอุณหภูมิความชื้นเป็นตัววัดของมันจะอยู่จุดนี้นะครับซึ่งตัวนี้ครับกระบวนการทำงานของมันนะครับเราเสียบไปปั๊บมันจะรันไปถึงเราสามารถนั่งอยู่ในบ้านหรือในสำนักงานอะไรครับเช็คดูข้อมูลในคอมหรือมือถือได้นะครับเราก็ดูที่นู่นว่าถ้าว่ามันผิดปกติก็คือตอนนี้อากาศมันร้อนเกินไปแล้วนะอุณหภูมิมันต่ำกันมันเกิดอะไรขึ้นเตาอาจจะดับก็ได้เราก็สามารถตรวจเช็คแล้วค่อยกลับมาดูตรงนี้ได้นี่จะเป็นข้อดีของนี้คือเราอยู่ที่บ้านเราสามารถตรวจเช็คได้เลย อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกโรงเรือนนะครับซึ่งเราเอาบังเอาบังไว้กับเล้าไก่ครับเรื่องซึ่งตัวนี้นะครับอุณหภูมิความชื้นมันค่อนข้างสูงลมละอองฝนนะครับเราจะกันพวกละอองฝนเวลาฝนตกอ่ะละอองฝนมันจะปลิวมาหาลูกไก่ข้างในนะครับเราก็ใช้ตัวนี้กันไว้แล้วก็เราเวลาเราจุดเตากกลูกไก่นะครับมาให้ความร้อนมันระเหยออกระบายออกไปข้างนอกด้วยนะครับซึ่งถ้าเป็นช่วงปกติอุณหภูมิปกตินะเราสามารถพับแล้วก็เก็บเปิดปิดเปิดได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับซึ่งเราไม่ได้ปิดตายอยู่ตลอดถ้าอุณหภูมิมันปกติแล้วก็พับปิดเปิดขึ้นได้ให้ง่ายต่อการดำเนินงานของเกษตรกรด้วยนะครับ
โห นวัตกรรมหลากหลายขนาดนี้ สุดยอดไปเลยนะครับพี่เจน โครงการดีๆแบบนี้ พี่ๆนวัตกรมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ
เดี๋ยวนี้การเปลี่ยนแปลงนี่ดีขึ้นครับดีขึ้นเพราะว่าผมเอาความรู้นั้นมาปฏิบัติครับเอามาใจมาใจมันก็ดีขึ้นนะครับผมก็พอไก่เลี้ยงไก่เนี่ยมันก็ดีขึ้นได้จัดนักนะครับได้จัดนักถือว่าถือว่ามีรายได้เสริมอย่างดีนะครับ
ก็ถ้าขายได้ก็จับขายเจ้าพอที่ขายก็ขายไปเลย ก็ได้เงินตัวนั้นน่ะมาจุนเจือครอบครัว แต่ก่อนเขาจับขายจับขายวันกี่ตัวเขาก็บ่ฮู้วันกี่กิโลก็บ่ฮู้กะเอาแต่ก่อนนะไม่ได้จังกิโลยิ่งขายให้ญาติพี่น้องนี่เนี่ยขายไปเลยเดี๋ยวนี้เขาขายกิโลร้อยสามสิบเนาะเขาก็เอาตัวแค่ห้าหกสิบบาทแต่ก่อนนะ <laughs> อันน่ะประมาณนั้นน่ะเดี๋ยวนี้ก็คือขายตามกิโลก็มีการจดบันทึกวันนี้ขายไปกี่ตัวนี่เนี่ยได้กี่บาทกี่กิโลวันนี้ขายไปกี่กิโลกี่ตัว
ในชุมชนภูฟ้าก็ได้นำความรู้ทางด้านการคัดสายพันธุ์ไก่ และการดูแลไม่ให้เกิดโรค ได้นำมาปรับใช้กับฟาร์มของเกษตรกรแต่ละท่าน จนทำให้ในปัจจุบันเกษตรกรในพื้นที่กว่า ยี่สิบ ราย ได้ลดการนำเข้าไก่เป็นมูลค่ากว่า สองแสน บาท และตัวโครงการก็ยังไม่หยุดที่จะพัฒนาที่จะนำองค์ความรู้ถ่ายทอดสู่เกษตรกรในพื้นที่ เพื่อเป็นรากฐานต่อยอดในชุมชนต่อไป